มีนะครับเนี่ยเดินไวมีนะครับพี่ๆคนไหนอยากได้รถเดินไวๆนี่คันนี้เลยนะครับ เดินไวมากนะครับ นะครับที่สำคัญรถแรงด้วยนะครับนี่รถแรงนะครับ ขับง่ายครับคันนี้ control นิ่มมากนะครับ control นิ่มมากเลยนะครับ ขับไปตามมือเลยครับเนี่ย นะครับไปตามมือเลย นะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับแรงมากนะครับคันนี้ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ control น้ำมันนะครับแต่ยังเป็นปั๊มเฟืองนะครับข้อดีคืออะไรถูกนะครับอะไรถูก นะครับอะไรถูกเนี่ย นะครับตัวเดินเดินนิ่มนะครับ เนี่ย นี่ครับ เต่ากระต่ายใช้ได้นี่ สวัสดีครับร้านราชาแบ็คโฮนะครับพวกพี่ๆนะครับอยากได้รถขุดนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันขึ้นกระบะได้นะครับเป็น control น้ำมันนะครับคันนี้เลยโคมัสสุ พี ซี สิบสอง อาร์ แปด นะครับบุ้งกีสวยนะครับใบมีดสวยแท็กยางสวยช่วงล่างสวยอันนี้สภาพเดิมๆเดี๋ยวผมลองขับให้ดูก่อนนะลองขับให้ดูก่อนคันนี้นะครับได้เครื่องยันม่าสามสูบเข็มชั่วโมงอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับเกจน้ำมันใช้ได้นะครับเกจความร้อนใช้ได้นะครับ นี่ ปล่อยตัวนิ่มๆเลยอยู่ที่รอบเดินเบานะครับตอนนี้ นี่นะครับใบมีดยกตัวแรงดีนะครับ สวิงคอซ้ายขวาได้นะครับนี่ นี่เหมาะกับงานประปามากครับคันนี้สภาพดีนะครับแล้วบูมเป็นแบบทรงกลมด้วยนะครับไม่ค่อยมีแล้วนะในไทยเนี่ยมีน้อยนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ มีเต่ากระต่ายเดินไวเดินช้านะครับ ดูบุ้งกี่ก่อนนะครับเนี่ยบุ้งกี่สวยๆเลยนะครับสวยๆนะครับยกได้สูงนะครับคันนี้นะครับนี่ยกได้สูงนะครับกดเสาเข็มได้ยกยก เนี่ยยกถังแซกได้นะครับเนี่ยนะครับได้สูงเลยเดี๋ยวลองดูความไวกันหน่อย นะครับคันนี้นะครับเป็น control น้ำมันนะครับ control น้ำมันแล้วนะครับ นี่ขับง่ายครับเนี่ย ขับง่ายเลย นะครับขับง่ายนะครับ สวิงคอได้นะครับขับง่ายมาก นะครับขับง่ายเลย นะครับหลังคาแท้นะครับหลังคาโคมัสสุแท้เลยหลังคาเดิมๆเขานะครับ โคมัสสุ พี ซี สิบสอง อาร์ แปด นะครับ สิบสอง อาร์ แปด เนี่ย ครับขับง่ายไปตามมือเลยครับเนี่ย นะครับสวิงได้รอบคันนะครับสวิงได้รอบคัน นะครับสวิงไม่ไหลนะครับสวิงได้รอบคันเลย นะครับ นี่สวิงได้รอบคันเลยนะครับสวิงได้รอบคัน นะครับ ดูกำลังเขาหน่อยนะครับ ยกตัวแรงสบายมากครับคันนี้นะ นี่ครับ ปล่อยลงนิ่มๆเลยนะครับ ความแรงไม่ต้องกลัวนะครับปูนแตกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเฟรมสวยครับ นะครับมีเดินเต่ากระต่ายนะครับคันนี้นะ เนี่ยเดินไว นะครับสวิงได้รอบคัน นะครับ ดูกำลังเขาหน่อยนะครับ ยกตัวแรงสบายมากครับคันนี้นะ นี่ครับ ปล่อยลงนิ่มๆเลยนะครับ ความแรงไม่ต้องกลัวนะครับปูนแตกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเฟรมสวยครับ นะครับมีเดินเต่ากระต่ายนะครับคันนี้นะ เนี่ยเดินไวมีนะครับเนี่ยเดินไวมีนะครับพี่ๆคนไหนอยากได้รถเดินไวๆนี่คันนี้เลยนะครับ นี่เดินไวมากนะครับ นะครับที่สำคัญรถแรงด้วยนะครับนี่รถแรงนะครับ ขับง่ายครับคันนี้ control นิ่มมากนะครับ control นิ่มมากเลยนะครับ ขับไปตามมือเลยครับเนี่ย นะครับไปตามมือเลย นะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับแรงมากนะครับคันนี้ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ control น้ำมันนะครับแต่ยังเป็นปั๊มเฟืองนะครับข้อดีคืออะไรถูกนะครับอะไรถูก นะครับอะไรถูกนี่ นะครับตัวเดินเดินนิ่มนะครับ เนี่ย นี่ครับ เต่ากระต่ายใช้ได้นี่ นี่สภาพเดิมสวยครับคันนี้นะสภาพเดิมสวยๆเลย นะ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนิดนึงดีกว่านะครับ ให้ดูเครื่องหน่อย นะครับ คันนี้ได้เครื่องตรงรุ่นเขาเลยนะเป็นเครื่องยันมาเครื่องดำแล้วนะครับ สามสูบนะครับเครื่องสวยนะครับอันนี้น้ำเฉยๆนะครับเครื่องสวยสามสูบปั๊มแห้งเลยนะครับหม้อน้ำสวยๆนะครับ เนี่ยเป็นทรงรุ่นใหม่ครับเป็นทรงรุ่นใหม่แล้ว เครื่องเดินดีนะครับ เคาน์เตอร์เวทนะครับแท็กยางสภาพดีเฟรมเดิมสวยนะครับสีเดิมสวย นะครับ เบาะดีนะครับหลังคาสวย เนี่ยครับมันเป็นทรงบูมแบบนี้ครับไม่ค่อยมีนะครับในไทยเนี่ย เนี่ยขึ้นกระบะ ย้ายได้ใช้กระบะขึ้นย้ายได้แล้วก็คือฟันยังสวยอยู่เลยบุ้งกี่นะบุ้งกี่เดิมๆสวยเหล็กญี่ปุ่นหนาๆเลยนะครับมี ที่หิ้วจากญี่ปุ่นมาให้ด้วยนะครับสีเดิมสวย นี่นะครับสภาพดีครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้อีกนะครับราคานี้ โอเคฝากไว้ด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับนี่นำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับนี่เพิ่งมาเลยคันนี้นะครับมีอินวอยนำเข้าให้นะครับใบลงเรือให้นะครับอยู่ไกลเก็บเงินหน้าบ้านได้นะครับนี่แกนสวย แกนกระบอกสวยมากโอเคฝากด้วยครับขอบคุณครับ